ฟันน้ำนมลูกสำคัญมากกว่าที่คิดที่ไม่ใช่เอาไว้แค่เคี้ยวข้าวเท่านั้น อย่าคิดว่าไม่ต้องแปรงฟันน้ำนมให้ลูกก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็หลุด รอไปแปรงฟันตอนฟันแท้ลูกมาก็ได้แบบนี้ โอ้ ไม่ควรคิดเลยค่ะ เพราะฟันน้ำนมลูกสำคัญมากกว่าที่พ่อแม่คิด ฟันน้ำนมลูกจะเริ่มขึ้นอายุประมาณ 6 เดือน และจะขึ้นเต็มทั่วทั้งช่องปาก และมีฟันน้ำนมประมาณ 20 ซี่ และฟันแท้ลูกนะคะ ก็จะเริ่มขึ้นมาแทนที่เมื่อลูกอายุประมาณ 6-7 ปี ฟันกรามลูกนั้นจะเริ่มขึ้นเมื่ออายุประมาณปีครึ่งถึง 2 ปี และจะอยู่ทำหน้าที่จนถึงลูกอายุประมาณ 10-12 ปี ถึงจะหลุดแล้วมีฟันกรามแท้ขึ้นมาแทนที่ไปว่าฟันน้ำนมลูกเดี๋ยวก็หลุดโห7-10 ปี เป็นระยะเวลาที่ไม่น้อยเลยนะคะ ลูกเองก็อยู่ในวัยเจริญเติบโต ถ้าฟันน้ำนมลูกที่แข็งแรง มีผลต่อพัฒนาการลูกด้วย ฟันน้ำนมลูกมีหน้าที่อะไรบ้างคะแม่ทำไมเราถึงต้องดูแลใส่ใจฟันน้ำนมลูกหนึ่งเลย ฟันน้ำนมลูกเอาไว้เคี้ยวข้าวค่ะสองฟันน้ำนมลูกช่วยในเรื่องของการออกเสียง ฟันหน้าลูกผุแล้วถูกถอนออกจะมีผลต่อการออกเสียง เองจะไม่มั่นใจในการออกเสียงและอาจโดนเพื่อนล้อสามฟันน้ำนมลูกช่วยในเรื่องของความสวยงาม หน้าลูกผุแล้วถูกถอนออก ลูกจะฟันหลออาจถูกเพื่อนล้อ และทำให้ลูกไม่มั่นใจในการที่จะพูดหรือยิ้ม ฟันกรามลูกนั้นก็เอาไว้เคี้ยวข้าว ถ้าลูกฟันผุต่อให้พ่อแม่จัดหาอาหารมาให้ลูกทาน ลูกก็ไม่อยากที่จะกินเพราะว่ามันเจ็บ ก็กินอาหารได้ลดน้อยลง เจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่ ฟันกรามลูกนั้นช่วยเก็บที่ไว้ให้ฟันแท้ลูกที่ขึ้นมาแทนที่ ฟันกรามลูกผุแล้วถูกถอนออก ฟันข้างๆ ก็จะล้มเอียง ฟันล้มเลื่อนมาจนไม่เหลือที่ให้ฟันแท้ขึ้นมาที่ช่องนั้น อาจจะทำให้ฟันแท้ของลูกบิดเกซ้อน โอ้นะคะ ฟันน้ำนมลูกสำคัญมากกว่าที่พ่อแม่คิด เพื่อฟันแท้ลูกที่ดีต้องเริ่มต้นที่ดูแลฟันน้ำนมลูกให้ดีก่อน ฟันน้ำนมลูกซี่แรกขึ้น เลือกใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ 1,000 ppm ขึ้นไป แปรงฟันให้ลูกเช้าเย็น แต่หากลูกมีความเสี่ยงสูงต่อการที่จะเกิดฟันผุสามารถเลือกใช้เป็นยาสีฟันฟลูออไรด์ 1,500 ppm แปรงฟันให้ลูกได้ จะเลือกใช้เป็นยาสีฟันสำหรับเด็กนะคะ ของคินดี้เหมือนกันกับแม่โบก็ได้